Down to the honest, and might show you off in Lambos out on Collins. I be
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการเลี้ยงไก่เนื้อด้วยแกลบเก่ารอบสามนะคะ รอบนี้ วันนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด วันนะคะ กับการเลี้ยงไก่ด้วยแกลบเก่า อันนี้ก็เราก็จะมาเทแกลบนะคะ เนื่องจากว่ามันชื้นมาก ความชื้นมากนะคะ วันนี้เราก็จะมาเทแกลบ แต่ละโรงเรือนชื้นมาก มันจะชื้นเฉพาะช่วงปลายๆนะคะ เพราะว่ามันหย่อนลง ไม่ชื้นเยอะนะคะ วันนี้ก็จะเทแกลบนะคะ เอ่อ รอบนี้เราจะขายช่วงเวลาเช้าของไก่อายุ ยี่สิบแปด วันนะคะ ยี่สิบเก้า วัน วันที่ ยี่สิบเก้า เราจะจำหน่ายออกไป อ่า ห้าหมื่น ตัวนะคะ ห้าหมื่น ตัว แล้วก็ สามสิบสอง วันก็จะจำหน่ายอีกรอบหนึ่ง ห้าหมื่น ตัวนี้น้ำหนักที่เราจะเอาก็อยู่ที่ หนึ่งสามห้าศูนย์ กรัมนะคะ ไก่จะออกช่วงเวลา อ่า วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ของการเลี้ยง วันนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด วันแล้วนะคะ นับอีกสองวันเราก็จะได้ไก่ อ่า หนึ่งสามห้าศูนย์ ขึ้นนะคะ เมื่อเช้าเราก็ได้ทำการชั่งน้ำหนักไก่แล้ว น้ำหนักไก่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ โดยเฉลี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ โดยเฉลี่ย ไก่ก็จะน้ำหนักเท่านี้นะคะ ตัวเท่านี้ จำหน่ายออก ห้าหมื่น ตัว วันที่ ยี่สิบเก้า ของการเลี้ยงไก่นะคะ ค่ะ เราก็จะเท แค่นิดเดียวนะคะ ไม่เยอะ ห้าถุงเล็ก ค่ะ ห้าเส้น เส้นละถุงนะคะ บางจุดมันก็ชื้นไม่เยอะนะคะ เราก็เทนิดเดียว เนี่ยค่ะ ส่วนมากขอบเส้นสุดท้ายฝั่งนู้นนะคะ กับฝั่งนู้นจะชื้นมาก นี่ค่ะ ถ้าชื้นเลอะ เอ่อ ถ้ามันเยอะมันเราก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ ในช่วงหัวปลายน้ำมันจะเป็นบางโรงเรือนเท่านั้นนะคะ ที่ชื้น บางโรงเรือนก็ไม่ชื้น จากคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ